พรบนมผงสำคัญยังไงนะ คุณเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้บ้างหรือเปล่า ภาพเด็กกินนมผงแล้วปิ๊ง กลายเป็นนักบินอวกาศ ภาพเด็กกินนมผงแล้วปิ๊ง กลายเป็นไอน์สไตน์ และคุณกำลังหลงเชื่อโฆษณาเหล่านั้นหรือเปล่า พรบนมผงจึงต้องมามีบทบาทในการคุ้มครองผู้บริโภคแล้วล่ะ จากการส่งเสริมการตลาดที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน คุณอาจกำลังเลือกที่จะพลาดสิ่งที่ดีที่สุดของลูก คือการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ แล้วพรบนมผงช่วยดูแลเราเกี่ยวกับสินค้าอะไรบ้าง พรบนมผงจะควบคุมดูแลการสื่อสารสินค้า อาหารสำหรับทารก อาหารสำหรับเด็กเล็ก และอาหารเสริมสำหรับทารก แต่อย่างไรก็ตาม พรบนมผงก็ยังเปิดโอกาสให้สินค้าสามารถตั้งราคาและลดราคาได้ตามปกติ ไม่ได้ทำให้ราคาแพงขึ้นแต่อย่างใด แต่เพียงห้ามใช้วิธีชักจูงใจด้วยราคาโปรโมชั่น ลด แลก แจก แถม เพื่อป้องกันคุณแม่หลงซื้อนมผงและอาหารเสริมต่างๆ โดยไม่จำเป็น แหม เห็นป้ายเซลล์แล้วก็จะหน้ามืดหน่อยๆอะนะ เพราะแท้จริงแล้ว การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ดีกว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมผงมากๆ เพราะนมแม่อุดมไปด้วยสารอาหาร ฮอร์โมน มีภูมิคุ้มกันที่หาไม่ได้ในนมผง ที่จะช่วยสร้างการเจริญเติบโต พัฒนาการทางสมองได้ดีกว่า และการให้ลูกกินนมจากเต้ายังช่วยสานสัมพันธ์ระหว่างแม่และลูกให้ได้รับความรักความอบอุ่นจากแม่ ช่วยให้โตขึ้นเป็นคนที่ดี มีคุณภาพ พรบนมผงจะอยู่ข้างลูกและคุณแม่ นมแม่ดีที่สุดอย่าให้ลูกของคุณพลาดโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตมาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่กันเถอะค่ะ